สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มาเจอกับแอดกันหน่อยนะครับก่อนจะไปกันต่อแอดขอชมก่อนละกันขอชมเชยซะหน่อยนะฮะนี่เลย Blackpink World Tour ตัว Deadline Trailer นะฮะก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับ ดีในที่นี้คือไม่มีคำว่า K-pop อีกต่อไปนะครับคือมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าโอเคตอนนี้ blackpink เนี่ย worldwide มากๆแล้วนะแล้วก็อินเตอร์สุดๆนะครับคือ feel บรรยากาศนี่เหมือนกับว่าแนวแบบเม็กซิโกเท็กซัสอะไรแบบนั้นไหมครับทุกคนใครมีความรู้บอกแอดหน่อยนะฮะก็ต้องบอกว่าทำออกมาดีจริงๆนะแล้วก็มันดูแบบว่าอินเตอร์มากๆประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะจบ part ของการชมไปแล้วนะครับมาถึง part ของการบ่นกันหน่อยเนาะก็จะเห็นได้ว่าทุกคนมีความโดดเด่นมากมายนะครับเห็นชัดๆกันไปเลยแต่จะมีอยู่หนึ่งคนครับแอดขอใช้คำพูดว่ายิ่งกันซีนยิ่งเด่นแล้วกันนะครับเนาะ คือจะบอกว่าทำไมตรงลิซ่าเนี่ยตรงที่เป็นแนะนำลิซ่าทุกคนเห็นไหมทำไมต้องใส่เอฟเฟกต์ที่แบ่งเป็นช่องๆครับอันนี้แอดไม่เข้าใจครับในเมื่อเพื่อนๆอีก3คนเนี่ยก็เห็นใบหน้าแบบเต็มๆชัดเจนแจ่มแจ้งถูกต้องไหมฮะแต่พอเป็นใบหน้าของลิซ่าเนี่ยทำไมถึงแบบต้องแบ่งเป็นช่องๆอันนี้แอดก็ไม่เข้าใจเนาะคือพยายามทำให้แบบรู้สึกว่าลิซ่าเด่นกว่าคนอื่นด้วยการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเหรอหรือว่ากันซีนลิซ่ากันแน่อันนี้แอดไม่แน่ใจนะครับในเมื่อคนอื่นก็เห็นชัดได้เนาะแล้วก็ซีนของลิซ่าเนี่ยเอาจริงๆถึงมันจะเป็นแค่ trailer ก็ตามแต่เนี่ยแอดว่ามันน้อยไปไหมครับ มันน้อยไปอ่ะคือคนอื่นค่อนข้างจะเห็นเยอะกว่ามากๆคือลิซ่าคือแบบหันนั่งเห็นแค่นั้นคือแบบ เฮ้ยมันน้อยไปอ่ะแล้วก็อ่ะถ้าพูดถึงในส่วนของภาพรวมเนี่ยถ้าดูแบบเร็วๆผ่านๆไปเนี่ยโอเคมันก็ดูตื่นเต้นเร้าใจดีอ่ะแบบว่าดูอินเตอร์ดีแต่ว่าพอมาดูช้าๆเนี่ยแอดรู้สึกว่าเวลา 28 วินาทีเนี่ยสามารถเอาลิซ่าออกมามากกว่านี้ได้นิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะเห็นเต็มตัวหน่อยๆสัก2วิอะไรแบบนี้เต็มตาหน่อยแบบนี้ได้นะแอดว่าทำได้แอดว่ามันไม่ลำบากเกินทีมงานเขานะครับนะ ซึ่ง ไม่ใช่มีแค่แฟนๆหลายๆคนที่เป็นเมนของลิซ่ารู้สึกว่าแบบทำแบบนี้ไม่โอเคนะครับก็มีเขาเรียกว่าไปยันถึงพ่อจีนเนาะก็ยังบอกว่าเขาเนี่ยบอกว่าก็รู้สึกว่ายังไม่มีความเท่าเทียมเกิดขึ้นอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ขอไม่ support ในนามของวงด้วยนะครับแล้วก็ค่ายด้วยซึ่งแอดก็เข้าใจเขาได้นะครับคือถ้าเขามาดูเนี่ยเอาจริงๆนี่มันก็ล่วงเลยเวลามาพักใหญ่แล้วนะครับที่ทุกคนไปบินเดี่ยวกันแล้วก็กลับมารวมวงกันแบบนี้ซึ่งแอดคิดว่าทุกคนน่าจะมีซีนควรจะเท่ากันทั้งหมดอะไรแบบนั้นทุกคนนึกออกไหมครับแบบว่าเด่นก็เด่นให้หมดทุกคนไม่ต้องเอาเอฟเฟกต์ใส่แค่บางคนจะใส่ก็ใส่ทุกคนไปเลย อย่าเลือกใส่แบบนี้ครับแล้วก็มันควรมีซีนช็อตเวลาที่เท่าเทียม นึกถึงหนังฮอลลีวูดออกไหมครับอย่าง The Rock เขาเวลาฉากแอคชั่นเนี่ยเขานับหมัดต่อยกันเลยนะครับว่าคนนึงต่อยกี่หมัดคนนึงต่อยกี่หมัดคือมันต้องมีความเท่าเทียมกันอารมณ์ประมาณนั้นน่ะแต่แอดรู้สึกว่าไอตัว teaser ตัวนี้เนี่ยมันยังมีความกันซีนอยู่อ่ะมันแบบ หรือแอดคิดมากไป อันนี้แอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เอาเป็นว่าขอความเห็นเพื่อนๆหลายๆคนในเพจหน่อยละกันว่าแอดคิดมากไปหรือเปล่าแอดแบบว่ามีปัญหาคนเดียวหรือเปล่า หรือมีคนที่มีปัญหาเหมือนแอดรู้สึกเหมือนแอดก็ลองคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยละกันนะครับแต่ส่วนตัวแอดเนี่ยรู้สึกว่า มันยังมีความกันซีนอยู่ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำแบบนี้เพื่อให้เป็นกระแสหรือเปล่า หรือว่าทำแบบนี้ให้ลิซ่าดูน่าค้นหามากยิ่งขึ้น หรือว่าทำเพื่อให้แบบแฟนๆกด stop ดูจะได้แบบเห็นลิซ่าชัดๆ คือแอดก็ไม่รู้ว่าเทคนิคกลไกของเขาเป็นยังไง หรือว่าทำเพื่อเรียกกระแสก็นั่นแหละมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะครับแลกเปลี่ยนกันดูจะได้รู้ว่าแอดคิดไปเองหรือเปล่าหรือเพื่อนๆก็คิดเหมือนแอดเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้แอดบ่นประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดไว้ด้วยแอดไปก่อนสวัสดีครับ